นี่คือคำแห่งความสำเร็จทั้งในชีวิตและเรื่องศาสตร์ตัวเลขครับ Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกรีซลี่นะครับวันนี้ได้เห็นข้อความข้อความหนึ่งแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจอย่างมาก และมันก็สะท้อนกับการเลี้ยงลูก และการพัฒนาลูกของผมด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่ผมจะบอกนะครับว่าคำคำนั้นที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตจะเป็นคำว่าอะไรกันบ้าง ผมอยากให้พวกเราได้นำตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z มาเขียนเรียงกันนะครับ ยี่สิบหก ตัว แล้วก็เอาตัวเลขประกบครับ A มีค่าเท่ากับ หนึ่ง B มีค่าเท่ากับ สอง ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง C หรือว่า Z ตัวสุดท้ายมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก เมื่อได้ชุดตัวเลขแบบนี้แล้ว ผมจะเอาความมหัศจรรย์ทางด้านตัวเลขมาให้พวกเราได้แปลกใจครับ และนั่นคือที่มาของ keyword สำคัญในการทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ จินตนาการดูนะครับว่าถ้าเราจะเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าคำคำหนึ่งที่จะนิยามแห่งความสำเร็จจะมีคำว่าอะไรกันบ้างอ่ะถ้าพูดถึงตอนนี้ที่หลายคนพยายามผลักดันให้ลูกเรียนหนังสือให้เก่งๆ ดังนั้นผมเอาคำว่า knowledge เอามาเป็นคำเริ่มต้นก่อนนะครับ K มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ N มีค่าเท่ากับ สิบสี่ O สิบห้า W ยี่สิบสาม L สิบสอง E ห้า D dog สี่ G เจ็ด แล้วก็ E ตัวสุดท้ายมี ห้า คะแนนครับ ถ้าเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันไม่น่าเชื่อนะครับคำว่า knowledge นั้นมีค่าพลังตัวเลขอยู่ทั้งหมดคือ เก้าสิบหก ถ้าเปรียบง่ายๆว่า เก้าสิบหก เต็มร้อยครับ ก็น่าจะทำไปสู่ความสำเร็จได้ไม่น่ายากเป็นนัก จาก knowledge แล้วยังมีคำอื่นอีกไหมที่มันใกล้เคียงร้อยมากขึ้นไปอีกนะครับ ผมมีอีกหนึ่งตัวครับ นั่นคือ work hard หรือว่าการทำงานทุ่มเทอย่างหนักนี่แหละครับ W มีค่า ยี่สิบสาม O สิบห้า R สิบแปด K สิบเอ็ด H แปด A หนึ่ง R สิบแปด และ D dog คือ สี่ ครับ รวมกันทั้งหมดมีค่าเท่ากับ เก้าสิบแปด ครับ ถ้าตามศาสตร์ตัวเลขแล้ว เก้าสิบแปด นี่ใกล้ร้อยมากนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้า work hard ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเลยนะครับ คำถามคือการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องมีอะไรบ้าง อย่างเช่นนะครับ เราต้องมีดวงที่ดีไหมครับ ถึงจะประสบความสำเร็จคำว่า lucky นะครับ แปลว่าโชคดี หรือเราควรจะมีความรักนะครับ รักในสิ่งที่ทำหรือว่ารักในคนรอบข้าง น่าจะพาเราไปสู่ความสำเร็จ แต่คำว่า lucky และ love นั้นมีค่าตัวเลขอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กับ ห้าสิบสี่ ก็ยังไม่ใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อย อยู่ดี แต่มีอยู่คำคำหนึ่งครับที่มีความหมายที่ดีมาก และถ้ามันอยู่ในบุคลิกลักษณะรวมไปถึงแนวความคิดของลูกเราแล้วเราก็คำคำนี้นำไปสู่ความสำเร็จได้แน่นอนครับ คำคำนั้นคือ attitude ครับ attitude หรือทัศนคติเนี่ยแหละครับ คือคำที่มีพลังตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อย พอดีครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ คนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงๆ หรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนล้วนแล้วแต่มีคำคำนี้อยู่ในหัวสมองอยู่ตลอดเวลาครับ ถ้ามี attitude เชิงบวกแล้วเราก็มองว่าสิ่งเหล่านั้นคือความท้าทาย นี่คือการพัฒนาต่อเนื่องอย่างไม่มีขีดจำกัด แต่ถ้าเมื่อไหร่ attitude นั้นเป็นเชิงลบ บอกว่านี่คือปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ มีแต่เสียงบ่น มีแต่แนวความคิดที่ไม่อยากจะฝ่าฟันไป รู้สึกว่านี่คือโชคชะตาที่ถูกกลั่นแกล้ง ถ้าคิดแบบนี้แล้วนะครับ โอกาสที่ชีวิตจะประสบความสำเร็จก็คงมีไม่มากนัก หรืออาจจะบอกว่าแทบจะไม่มีเลยก็เป็นไปได้ครับ จากนี้ไปนะครับพ่อม้าน้ำก็เลยอยากจะนำคำคำนี้ครับฝากพ่อแม่ทุกๆท่านนะครับลองไปคุยกับลูกดูนะครับว่า attitude ลูกของเราณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงว่าเราจะสร้าง attitude เชิงบวกหรือว่าทัศนคติที่มองต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเราให้กลายมาเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไรกันบ้าง ถ้าเริ่มจากการมองโลกเชิงบวกจากตัวเราผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ลูกจะสามารถสัมผัสได้ และลูกจะเรียนรู้ไปพร้อมกับการปฏิบัติของเราไปด้วย และนั่นคือแนวทางนะครับที่ทำให้ทั้งเราเองและทั้งลูกของเราก็จะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะครับลองดูนะครับคำคำนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของศาสตร์ตัวเลขแล้วเราก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับเพราะ attitude คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ to success ครับ